เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผม Shadow Buddy นะครับ จะพามาเล่น พามาโชว์ โชว์ควายครับ โชว์ควายใน Far Cry สี่ ก็เกมก็ออกหลายเดือนแล้ว ผมก็เพิ่งซื้อไป มาลง arena โอเค เล่นนี้ ผม Shadow Body จะมาโชว์ควายครับ โชว์ควายเล่น Far Cry สี่ ในลง arena ครับ ดูที่ผมจะอยู่ได้สักกี่ wave อืม มาดูกันผมจะอยู่ได้สักกี่ wave กัน เวฟ เวฟที่เป็นรถใช่ไหมทุย คนละเวฟเป็นสัตว์นั่นฮอนด้าเวฟ เวฟที่อยู่ตามเซเว่นนะนะ ทุยนั่นไมโครเวฟ เล่นเองตบมุกเอง
See how his luck holds out this time. <laughs>
ใครขำอะไรวะ
Prepare yourselves for the sights and sounds of
ปล่อยได้แล้วครับ ปล่อยได้แล้วครับ
Let the blood flow!
มาแล้ว ชิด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 ปืน ยิงหนึ่งตัวเองวะ
Girls, let's hear it for our fighters!
เฮ้ยหมาไม่เอา ปืนนี่ปืนปืน เอฟ เอ็ม อี มันเอ เอส เอ็ม จี มันกากไม่เอา เอฟ เอ็ม จี มันกากสู้หมาไม่ได้ โอ้ มันกากเลยผมยิงไม่เป็น เอ๊ะ ได้ เอ เค โอ้โห เอ เค เอาวะยังดีกว่าไม่มีอะไรใช้ เอ๊ะ เดี๋ยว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 อืมทำไมกูแม่นอย่างนี้ ทำไมกูแม่นอย่างนี้ยิงใกล้ๆยังไม่โดน แต่นะ มึง ไปเป็นระเบิดซะไป เอาชิบหายติด อืม จี จี อ้าวมันตายแล้วเหรอ โอ้เดี๋ยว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 
Seconds away from the end of this round.
ตาย อยู่ไหนอีกอะ ตาย headshot
Doesn't look like he had any problems with the opening round.
ฮะ ทำไมกูผ่านมาด้วยความยากลำบากจังวะ
Let the games continue.
อยู่ไหนอีกโอ้โห จี จี fucking noob เอาไปหมูเอาไปไปเล่นกับเพื่อนมึงไป ในสองตัวเลยเว้ย เฮ้ยไอสัตว์ ทำไมกูจับ takedown อีกวะอ๋อมันอยู่หลังบังเกอร์ไอสัตว์เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งฟาดอย่าเพิ่งฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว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 กูขอหนึ่งนาทีกูขอหนึ่งนาทีกูเก็บปืนก่อนกูเก็บปืนก่อนนะนะโอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ มันไปไหนแล้ววะ ตาย ตายอ่ะหมูบินหมูบิน หมูบิน ตายตายดิตาย
Another round of betting is now open in the stand.
เวฟสองละ
It's time to get back to the action.
เวฟสอง เออคำเวทมีมึงแดกแดกแดกกูตะกัวตัวซะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
The for best customers only.
ดาวเสือ ดาวเสือดาวไปไหนไปไหนก่อน
This is strictly a...
โอ เคนะ
Don't make us have to spank you.
เออเฝ้าอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน เออไปนั่นแหละ โอ้โหตัวโล่ไอตัวถึก ไอแน่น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  ไอแน่นไอแน่นเอาไอแน่นตายแน่นตายโอ้โอ้โอ้เช็ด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  เอาตาย
You wanted action? You got it, baby!
เยี่ยม wave สี่แล้ว ดูดิผมจะควายถึง wave ไหน
Let's get some more action!
ดันไปดิเออโทษ ตายตาย ปืนนี้โอ้ยโทษโทษโทษปืนนี้มันดีจริงๆ
Bodies are piling.
โอ้ย ตัวแน่นอีก
It'll be over any second now.
แล้วโคตรเกลียดเลย ต้องเข้าไป takedown เดี๋ยวปืนไม่โหดพอ โอ้โอ้โอ้ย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 เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ ไปไหนเพื่อน โอ้ยโอ้โหมันหันมาพอดี ยิงยิงยิงเอาแลกกันเอาแลกแลกแลกใช่ไหมจะแลกจะแลกจะแลกเออเขาเป็นไรครับเขาเขาชักกระตุกเหรอโอ้ แลกแลกจะแลก
Looks like we've got another bloodbath on our hands.
โอ้ เก็บเลย เอส เอ็ม แอล เอ็ม จี ไม่ใช่ เอส เอ็ม จี
Let the next round begin.
เอาอีกแล้วตัวแน่นอีกแล้วโอ้โห หนีเสือหนีหนีคนปะเสือดาวหนีปะเสือดาวเดี๋ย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 ว เออตายดิตายทุกทีดิกูจะตายห่าแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงขอขอก่อนหนึ่งนาที โอเคนะ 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 โอเค โอ้โห shotgun ใช่มึงมึง นั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน เออ grenade takedown ตายไปซะ เอาอีกแกหมาป่า หมูหมาปู่ผู้ใจดี นี่ปืนอะไร เอ๊ะ เอ็ม พี ห้า ไม่เคยใช้ว่ะโอ้ เฮ้ยกลดี
Stay in your seats, darling.
เอ็ม พี ห้า ไม่เคยใช้อ่ะ
The killing is just getting started.
โอ้โห เอ็ม จี ไม่มีกระสุนเลย
Let that killing resume!
Takedown วิ่งไป takedown เอาไม่ทันอื้อหือตบกูได้ปืนอีกไอ้เหี้ย
Fight more if
เดี๋ยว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 จะตายแล้วจะตายแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เอานี่ไปของฝากจากนรก ของฝากจากขุมนรก ไข่ไม่โอ้โห บันเทิงเอาบินบินคนไฟบิน ฮิวครับฮิวครับฮิวฮิวฮิว ตายได้แล้ว ตายได้แล้วอู้หู อู้หู โอ้โห มึงยังไม่หมดมึงยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงมึงมึงเออ เฮ้ยเดี๋ยวจะตายแล้ว เออมึงมึงเดี๋ยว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 ขอหนึ่งนาที เดี๋ยวกูจะไปหามึงกูจะไปหามึงไอ้ซัด มือปืนไม่ต้องปืนปืนไม่ต้องปืนไม่ต้อง
No rest for the wicked. We're just getting started.
ปืนไม่ต้องฟันเอาดื้อๆเรื่องฟันนี่ผมถนัด ฟันฟันคนครับฟันคนจะคิดไปไกลฟันคนครับ ตายตายได้แล้ว
My bets on
โอ้ยตายยากตายเย็นจัง
on the side will be fed to tigers and my ex-wife.
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเฮ้ยใช้ได้เว้ย เอ็ม จี อย่าเดี๋ยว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 กูบอกว่าเดี๋ยวกูบอกว่าเดี๋ยว
He's off to a good start,
เอา หมดแล้ว
but how much longer can he last?
ทำไมเร็วจังวะ เวฟแปดแล้วเว้ย
Resume the killing!
มาไม่กลัวกลัวมาเยอะไอ้แน่นตายบิน แน่นสองแน่นสองก็บินไปแน่นสองก็บินไป เอาโมโลทอฟไปแดกเอาไม่ถึงวืด ปลาใหม่ปลาใหม่ เอาไปไม่โดนว่ะสงสัยกูต้องเข้าไป takedown เองแล้ว อือ อือ เสร็จจบ
Don't get your chundies in a knot, darling.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นเห็นปืน ดี
That was only a taste of what's to
อ๋อไม่ต้องละ reload reload เลยเพื่อน
Round begins now!
reload เลย โอ้โหเสือเสืออะไรเสือขาวด้วยโอ้โห เสือขาว
Become aggressive in the arena. <laughs>
ไอ เสือขาวอย่าเพื่อนอย่ามึงพึ่งมึงก็อย่าพึ่งมึงอย่าเดี๋ยวตายเดี๋ยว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 อ้าวมันไปไหนวะ มันไปไหนวะ มันไปไหนวะ มานี่เพื่อนมานี่ มานี่ มานี่ กูบอกให้มึงมาไง
Could end at any second.
อ้าว
My panties are in a twist.
เอาตายแล้ว อยู่ไหนอีกอะ อู้หูหมีหมี
That was only a what's to come.
สะดุ้งเลยกู อ่าเชี่ยเอาบอส
Time to give our
ตัวแน่นตัวแน่นไอ้แน่นไอ้แน่นไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
surprise.
พี่แน่นเขาไม่เท่าไหร่ครับ
We will no longer accept weapons and animals as
เจอพี่แน่นยังไม่เท่าไหร่
only. Sorry, Grandma.
พี่แน่นเขาไปไหนแล้ว พี่แน่นพี่แน่นพี่แน่นครับของฝากครับของฝากจากขุมนรกเอาไปกินตาย
We're just getting warmed up.
เรียบร้อย บอสอ่ะมันมันไม่น่าใช่บอสอะไรอย่างเงี้ย
Okay,
ปากดีไปด้วยถ้าไม่มีปืน แอล เอ็ม จี เนี่ย
now.
ไอ้ไอ้สกังเอ้ยไม่ใช่สกังมันมันชื่อตัวอะไรวะ โอ้โหอีแน่นอีแน่น อีแน่นอีกแล้วอีแน่นอีแน่นนี่ก็แน่นนู่นก็แน่นนี่ก็แน่นอะไรชักกระตุกชักกระตุกเหรอชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกตายได้แล้วเออนั่นแหละ เดี๋ยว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 ขอขอเวลาฮิวก่อนฮิวฮิวด่วนด่วน ด่วนด่วนครับด่วนด่วน ทำได้ให้ไวครับทำให้ไวครับทำให้ไว ตายอุ๊ใครปาสโมก อีแน่นอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเหลือมึงคนสุดท้ายตลอดเลยไม่ชอบเลย เอานี่ ไม่ถึง เอาโดนด้วย
Hope you're not tired yet. <laughs>
โดนด้วยเว้ยโดนเดินไหมแบบคือแบบเดินมาโดนระเบิดกูโง่ๆเลยอ่ะ
Oh goody, it's time for another round of
ตัวอะไร ฟาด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 ไอ้แซด กำลังจะโดดฟาดโดดฟาดโดดฟาดลงไปก่อน โอ้โหตัวพ่นไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไป เอานี่ไปอีกของแถม เออบิน อยู่ไหนอีกวะ เสียงเหมือนหมีอ่ะนั่นไง กูว่าแล้วกูว่าแล้วหมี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 พวกเสือขาวไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  กูรอดได้ไงวะ
There's plenty more to come. Don't relax yet, darlings.
กูรอดมาได้ยังไงวะ โหสู้กับคนที่กูไม่เคยกลัวกลัวสัตว์อย่างเดียวนี่แหละ
Okay, darling. Next round begins now.
โอ้ โหสปอนไม่บอกไม่กล่าว เดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เออ มึงน่าใจกูเข้าไปนะ อีแกะมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงไว้ก่อนมึงไว้ก่อนมึงไว้ก่อน
Need some extra cash?
กูเว้นมึงไว้ก่อน
Want to impress your friends? Fight in the arena!
อีกแล้ว แท็กไว้เลย กระสุน เฮ้ยโดด takedown ได้โดด takedown โดดลงมา takedown อือตาย เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ทางที่ฆ่าที่ดีที่สุดคือต้อง takedown ใส่มัน เอ้ยมันดันมันมัน ฮ่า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 ขำขำตลกเหรอ ตลกเหรอฮะ มึงตลกมากเหรอฮะ ฮะมึงตลกมากเหรอเอ้ยมันดาวเว้ยมันดาวเว้ย เออ
Could this be the start of a legendary run?
โอ้ยเหนื่อย รู้สึกหิวน้ำ
The next round begins now!
ซาดไอ้ซาด ซาดเอากระสุนหมดเดี๋ยว reload แป๊บ
If you're having fun,
เสืออีก แล้ว
you're not betting enough.
กูขอตัวที่เสือได้ไหม
Show me the money!
โอ้ยยิงกูจังเลย ยิงกูจังเลยอ่ะวงนี้ ยังกับกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มา อ้าว เอ้ยต้องเข้าไปรอบหลังรอบกัด เออแล้วก็ปามีดเอ้าไม่ทันมันมันไม่อยู่ในเป้า ยิงมึงไม่ต้องอืมกูว่าแล้วกูว่าแล้วเดี๋ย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 ว เสือเสืออยู่ไหนกูได้ยินเสียง โอ้โห มึงเป็นมารผจญกูเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอสเอสรัวรัวเอสรัวรัวเอสรัวรัวมึงจะเอาเหรอเสือฮะมึงจะเอา เออ
He's still alive, but can he go the distance?
เฮ้ย กูรอดมาได้ยังไงวะ
Time to resume the killing!
Shit damn it อีกแล้วอ่ะมึงอีกแล้วอ่ะมึงอีกแล้วอ่ะ
Anyone who falls into the arena can be considered a new contestant.
มึงอีก แล้วเหรอมึงอีก มึงอีกแล้วเหรอ
Watch your step.
มุกนี้จำมาจากเพื่อนครับ เออ เอาไป มึงอีกแล้วเหรอโอ้โห ไฟก็ใช้มันไม่ได้ผลด้วยเอาไงดีวะ สาดกระสุนเพียวๆใส่เลย เอาเพียวๆไปเลยไม่ใส่นมนะเอาตาย เอาอีกแล้วมึงเอาไป เฮ้ยมันดาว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  มันมันไม่ผ่อนมันไม่ผ่อน โอเคนะมันไม่ผ่อน
Unbelievable, he's still alive!
มุกเหี้ยเลย
We're opening up a new round of betting, darling.
มัน ดาวมันไม่ผ่อน อืมขยันคิดนะมึง
Oh, goody, it's time for another round of killing!
โอ้แน่นพี่แน่นพี่แน่นพี่แน่นครับพี่แน่นอย่าครับอย่าอย่าแลกกับผมครับกูจะตายเอาอย่า เอาสปินเออกูเห็นเสือกูวิ่งเลยเสือดาวกูวิ่งเลย
Don't forget to place your bets.
ฮิวฮิวด่วนๆฮิวด่วนๆมันเพิ่มแค่สองช่องเองอะเสียดายจัง เฮ้ย อ๋อเอ้ยเฮ้ย movement movement เหรอ movement เหรอมึง movement เหรอมึงออกรองเท้าเลยวะมึงออกรองเท้าเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู reload กระสุนอยู่มึงไอ้สัตว์ movement เหรอ มึงออกรองเท้าอะไร
Now that's what I call staying power.
เอจิมึงเท่าไหร่
When will it end?
นอกเรื่องนอกเรื่อง เวฟ สิบเจ็ดแล้ว
Let the next round begin!
อยู่ไหนวะ เหมือนกูเห็น นั่นไงเงาไปกูยกให้แถมอีกลูกอะเผื่อมึงไม่ตายแล้วกูก็แถมอีกอะเผื่อมึงไม่เผื่อมึงยังอยู่ โอ้โหสัตว์ไอ้กูก็ว่านึกว่าอะไร มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด reload ปั๊บเอ้ยร้อน
Side bets are not allowed.
ดาวใช่ไหมมึง
Anyone caught betting on the side will be fed to tigers
ดาวใช่ไหม มึงอย่าอยู่เลย
and my ex-wife.
ฉีดยาแวก้าชนิดหลอด
We're almost to the end of the round.
อยู่ไหนวะ บอกว่าคงไม่เหลือเสือนะไม่ชอบ อย่าเลยกูขอละ กูขอละอยู่ไหนวะ กูว่าแล้วมึงเอาไปไม่ตายด้วยนะ ไปไหนของมันไปไหนของมันวะ เสือคนไฟเอ้ยเอาตายสไลด์เสือสไลด์
That has stamina, that's for sure.
หอมกระดาษสไลด์ เสือสไลด์ครับ หมดแล้ว แอล เอ็ม จี กู
Let the killing resume!
เฮ้ยโอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อนร้อนเสืออีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ ฮ่าเช็ด โอ้โหมึงก็ ดักกูจังเลยไม่ให้ไปเอาของและโอ้โหมึงก็ปาโมโลทอฟจังเลยเออ
No weapons are allowed. Become a contestant in the arena.
แล้วมึงก็ปา ปาจังเลยปาอัดหลังกูอีกแล้วมึงก็ตบกูด้วยแล้วกูก็จะตายแล้วเดี๋ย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 วฮิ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 วปัดปัดโอเค อ่าเช็ด เฮ้ย เออ เอาแล้วกูจะรีบใช้ทำไมวะ มานี่มึงมานี่มาใกล้ๆนี่กูแท็กไว้เลย มันเผาอะไรของมันวะ อ๋อเผาเสืออ๋อปล่อยมันสู้เสือไปปล่อยมันเสือเสือเสือไป ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนแล้วทำไมมึงวิ่งมาหากู เอาเสือเสือเอาเสือเสือเป็นไรครับที่เสือเขา หายไปไหนวะ หายไปไหนวะเฮ้ย มึงอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ มึงขึ้นมาตอนไหนวะ
You may double down on your bets between rounds.
เอา มึง เออ
This round's almost over. Nervous?
หมดยังวะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหสัตว์นี่สัตว์สัตว์ยุ่งเลยกู
Oh, he's taken some hits, but keeps on killing.
ฮ่า shit fuck that เวฟสิบ เก้า
Let's get some more action!
เวฟสิบเก้า เวฟสิบเก้า จริงๆมันน่าจะเอาเพื่อนบังกระสุนได้โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเสือดาวเสือดาวครับเสือดาวเสือดาว เสือดาวครับเขาเข้าไปลุมสกรรมกันแล้วครับ เอาไปยกให้ครับ ไม่ต้องไปนะไม่ต้องเออปิดประตูให้ด้วยเออเยี่ยม แล้วแขนมันออกมาได้ไงวะ ปล่อยเขาสู้กันไปปล่อยเขาสู้กันไปเรา reload กระสุนไปพลางๆครับ มึงอีกแล้วเหรอ
We will no longer accept weapons and animals as pets.
เดี๋ยว นี่กู ปลาปลาปลาไอสัตว์กูปลาปลาจนตายปลาจนตายมึงลุกดิอาเจมึงลุกมึงวิ่งมึงวิ่งครับโกยครับปานโฟยูไลครับ เดี๋ยวกูกูฮิวก่อนกูฮิวก่อนไอ้เชี่ยไม่ตายหมดเลยดีกว่า มาไหนวะ ตาย ฮิวแป๊บ เอ้ยมาไงวะ วิ่งเลย
Called staying power.
ตูนี้วิ่ง เลย
When will it end?
เฮ้ยชิบหาย ตรงหน้ากูด้วย ตรงหน้ากูด้วย ไอ้เฮีย วอนกูเล่าซวยกูเล่าเอ้า เอาไม่ใช่บานนี้เหรอ เอ้าไอ้เฮียบานนู้น ไอ้หอกหัก ไอ้หอกหัก แท็กไว้ก่อน แท็กไว้ก่อนเผื่อไม่ได้เผื่อได้ข้ามมาในภายภาคหน้า
You'll enjoy the fight more if you have
ตาย ไอ้ตัวเนี้ยชะตามึงขาดแล้วมึงเดินมาตรงนี้น่ะชะตามึงขาดแล้วชะตามึงขาดชะตามึงขาด อยู่แป๊บ ทองในตำนานครับ เหินฟ้าไอ้เหี้ยติดเสา เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่ เหินฟ้า จบ
We're seeing a true master at work today.
มีดไม่หักเหรอวะ
This is incredible!
แม่งจตุรเทพชัด
It's time to get back to the action!
มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรออย่าอย่าตบอย่า เอาเอา โดนเฮียอะไรวะ จบ มาถึงเวฟยี่สิบเอ็ดเอง โถเอ้ย โถเอ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ